อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนี่ย ใบบัวบกเหรอ
ใช่ ใบบัวบก
เหรอ เฮ้ย แต่มันใบใหญ่นะ เองลองเอาเทียบดิ เองเอาเทียบกับหน้าดิ ใบหนึ่งลองเอาเทียบกับฝ่ามือดิ ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยมีหมูครึ่ง ประมาณครึ่ง
โอ้โห ไหนเอาใบแบออกดิ
ใบละ
ใบแบแบบมือเบิ่งเงี้ย เออ โอ้โห ดูนะ ใช่เหรอครับพี่น้อง
ใช่เลย
โอ้ ใบใหญ่อะเนี่ย ใบบัวบก มันอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อย เออ ใบบัวบก
ใบบัวบก
อ๋อ อร่อย มันกินต้องเอาไปทำอะไร ทอด เออ จริงหรือเปล่า ทอดจริงหรือเปล่า เออ เอาไปทอดใช่ไหม มันจะอร่อย
อร่อย
โอ้ แต่ต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย เออ พี่ก็ไม่เคย ใบบัวบก เออ โอเค แค่นี้แหละไอ้หนู แจ๋ว